สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตผลงานวันที่ 4 กับบ่อที่ 1 ของเราครับ กับฝีมืออาจารย์เจตกับอาจารย์นะครับ พิกัดอยู่ที่บ้านติม สวยงามมากๆ ครับ กับฝีมือของจารย์ปอน โอ้ ขอโทษครับจารย์ปอนครับ โอ้ สวยยอด สุดยอดครับ นี่ฮะ ให้มาดูฝีมือเจ้ากับคูโบต้า U55 ของเรา แต่งขอบครับผม นี่ทำอย่างกับรถใหญ่ครับ แต่งสวยงามครับ เนียบกริบเลยครับ เนียนกริบเลยครับ สวยงามจริงๆ โอ้โห ทำแบบไม่ให้เขาติเลยครับ จะทำอย่างเงี้ย สวยเกินครับผม สำหรับผมว่าสวยเกิน สวยงามจริงๆ ครับ นี่ฮะ ผลงานเจ้าสองเสือครับ ปล่อยทิ้งไว้ 1 วันครับ เมื่อวานไม่ได้มาเจอกัน นี่ฮะ สวยงามจริงๆ ครับ โอ้โห ผลงานของเราครับ เคลียร์ริ่งซะเนียนกริบครับ เคลียร์สวยเกินครับผมเนาะ แต่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของผู้ประกอบการแล้วครับ ที่ได้ขุดบ่อที่ไม่มีปัญหาเรื่องดิน แล้วก็ความโชคดีของผู้ร่วมโครงการครับ ที่ได้ หจก. อย่างเรา นี่เนาะ คุยซะอีกนะครับเนาะ สวยงามครับ นี่ฮะ ดูพื้นที่การทำงาน การแต่งคันแต่งสโลปของเจ้าคูโบต้า U55 ของเราครับ สะอาดสะอ้านครับ แล้วก็รูปทรงสวยงามจริงๆ ครับผมเนาะ ฝีมือจริงๆ ยอทีมงานของเรา และบ่อนี้เป็นบ่อที่ใหญ่มากๆ ครับ อย่าเรียกว่าใหญ่มากๆ ครับ มวลดินมหาศาลครับผมเนาะ นี่ฮะ เลยมาอัปเดตผลงานของเราให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ชม YouTube ได้เห็นครับผมเนาะ นี่ฮะ คลองไส้ไก่อยู่ตรงนี้ครับผม ทีมงานของเรา ทางช่าง นปต. ได้มาวางแบบให้นะครับ โรยปูนขาวให้เราเรียบร้อย นี่ฮะ ไม่รู้จะเอาดินทิ้งตรงไหนครับทีนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ คลองไส้ไก่ ต้องโยนดินไปข้างหลังนะครับ ไม่มีที่ดินแล้วครับเนี่ย สวยงามครับผม ดูมุมนี้ครับ นี่เป็นคลองไส้ไก่รอบนี้นะครับผม คลองไส้ไก่ก็จะวนรอบนี้นะครับ รอบสระตัวนี้ครับ ให้มาดูพื้นที่การทำงานเราครับ ให้ดูมุมนี้ครับ ดูความเนี้ยบครับผม ดูความเนี้ยบของทีมงานของเรา เนี่ย ความสะอาดสะอ้านครับผม การแต่งคันกับฝีมือของเจ้า XCMG XE 215 ครับ อยู่คู่กับน้องเล็กของเราครับ U55 ครับ กับจารย์นะครับผม ของเรามันเป็นตรงโมเดลตรงนี้มันจะยากนิดๆ ครับผมเนาะ ยากที่ต้องทอยดิน ก็เลยต้องใช้เวลาเยอะกว่าทางทีมฝั่งนู้นครับผม มวลดินก็ต่างกันนิดหน่อย นี่ฮะ สวยงามครับผม เว้าทั้งโค้งครับ ได้ ไม่มีที่ติเลยครับผม ความสวยงาม ความสะอาดสะอ้าน ทำสวยเหลือเกินครับผมเนาะ สำหรับผมว่าถือว่าสวยมากครับ มาดูผลงานของพวกเราครับ เดินหอบนิดนึงครับผม แต่เดี๋ยวก็มันจะสั่นนิดนึงครับผมเนาะ ช่วงเย็นนี้ก็ช่วยกันทอยดินครับผม พรุ่งนี้ก็ ช่วงนี้เย็นแล้วนะครับเนาะ แต่ว่าแดดยังจัดมากเลย เจ้า XCMG ก็จะได้ลงชั้นที่ 2 ของพรุ่งนี้ครับ ช่วงนี้ก็ทอยดินให้ออกห่างนิดนึงครับผมเนาะ ทอยดินให้ออกห่างจากสระ เพื่อว่าลงไปแล้วจะได้โยนดินมาถึงครับผม ไม่ต้องห่วงฝีมือครับ มีแต่ปรมาจารย์ครับผมเนาะ ถึงอายุยังไม่เยอะครับ แต่ว่าประสบการณ์เรื่องการทำงานนี้ถือว่าโอเค ใจเย็น แล้วก็ทักษะใช้ได้ครับผม ใจเย็นด้วยทักษะใช้ได้ครับ แล้วก็มีความรับผิดชอบในการทำงาน ที่จะทำให้ออกงานมาสวยครับผมเนี่ย ตรงนี้บ่อ 1 กับบ่อ 2 ก็ดินมาจะชนกันตรงนี้พอดีครับผม บ่อ 1 บ่อ 2 ดินชนกันตรงนี้พอดีครับ โมเดลตัวนี้ดินมหาศาลจริงๆ ครับผม ให้ดูพื้นที่ครับ ตรงนี้การแต่งคันก็เสร็จเรียบร้อยครับ ฝั่งนี้ครับ คือว่าแต่งไว้เรียบร้อยแล้ว สะอาดสะอ้านเรียบร้อยครับ นี่ฮะ ดูฝั่งนี้ครับ ให้ดูโมเดลนี้แล้วก็ดูความลึกครับ เขาให้ลึก 6 เมตรครับ แต่ไม่รู้ทีมงานเราเจาะไปกี่เมตรครับเนี่ย เจาะได้ลึกมากๆ ครับผมเนาะ เจาะลึกมากครับผม ให้ดูเลยครับผมว่าฝีมือการทำงาน เป็นเว้าเป็นโค้งตามรูปแบบที่ออกแบบมาครับผมเนาะ ได้รูปได้สวยทรงครับ แล้วก็พื้นที่ได้ใช้สอยได้คุ้มค่าครับผม ตรงนี้ครับผมจะเป็นการดึงคลองไส้ไก่ตรงนี้ครับผม คลองไส้ไก่ก็ออกจากตรงนี้ครับ ออกจากนี้แล้วก็วนไปเข้าบ่อตรงนั้น วนไปเข้าบ่อตรงนั้น เป็นบ่อที่ 2 ครับ แล้วก็มีอ้อมมานี่ อ้อม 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 อ้อมไปเนี่ย อ้อมไปเนี่ย อ้อมไปถึงนู้นครับผม นี่ฮะ พาเพื่อนๆ มาชมผลงานของเราวันนี้ กับทีมงาน ทีม 2 ของเราครับผมเนาะ ทีม 2 ของเรา ทีม 2 เรากับอาจารย์ปอนแล้วก็อาจารย์นะครับผมเนาะ ทีมงานที่อยู่ฝั่งทิศเหนือ อำเภอกระสังครับผมเนาะ เราทำอย่างนี้เราไม่ต้องห่วงเรื่องการจะได้งานทำ เพราะว่าเราตั้งใจทำงานแล้วก็ฝากผลงานไว้อย่างสวยงามครับ เราทำงานให้กลุ่มเป้าหมายชื่นชอบแล้วก็ฝากผลงานไว้อย่างสวยจริงๆ ครับผมยอมรับว่าเราทำงานเกิน เกินค่าจ้างครับ เกินแบบครับผมเนาะ ว่าเราไม่อยากให้มีปัญหาเรื่องการตรวจรับครับ เอาให้เกินแบบไปเลย เอาให้สวยงามไปเลยครับผมเนาะ นี่ฮะ สวยงามแล้วครับผม อันนี้อาจารย์ปอนก็เคลียร์ริ่งให้จบตรงนี้ครับผม เคลียร์ริ่งตรงนี้ซะให้จบ พรุ่งนี้จะได้ลงแล้วขุดขึ้นมาแบบสบายๆ ครับ พรุ่งนี้ผมว่าได้ชั้นที่ 2 แน่นอน ชั้นที่ 3 พรุ่งนี้มะรืนนี้น่าจะจบครับ มะรืนนี้น่าจะจบครับผม น่าจะได้ย้ายรถไปทำการที่ตำบลห้วยสำราญครับ อยู่ใกล้ๆ นี้นะครับ อยู่ข้างๆ นี้นะครับ นี่ครับ น้องๆ ช่วยกันคอยช่วยกัน ก็ใจสู้ทุกคนครับ ทำงานตรงนี้ด้วย ได้ประสบการณ์ด้วยครับผมเนาะ ถือว่าได้ประสบการณ์ดีกว่าครับ ได้เงินด้วย ได้ประสบการณ์ด้วยครับ อย่างผมก็ได้ประสบการณ์ในการทำงานครับ ได้เจอผู้คนหลากหลาย เจอเจ้าหน้าที่มากมายครับ เจอหลากหลายครับ พูดตรงๆ เจอกันหลากหลาย รู้จักคนนั้นคนนี้ครับผม โอ้ ลึกมากครับ อันนี้เราขึ้นอยู่บนคันดินที่ปั้นครับ มันก็เลยมองไปลึก ลึกไปมากกว่าเดิมอีก เพราะว่าโมเดลตัวนี้มันลึกที่ 6 เมตรครับเนาะ แต่ว่าดินเดิมมันอยู่ตรงนู้นครับผม ทีนี้ดินมันมีที่ไปเลยปั้นสูงขึ้นมาเกือบ 2 เมตรครับ เลยมันดูเป็นที่ 8 เมตรแล้วครับ มันเลยดูลึกเข้าไปครับผมเนาะ นี่ฮะ ดูความลึกของมัน ดูความสวยงามครับผม ฝีมืออย่างนี้อยู่ตรงไหนใครๆ ก็รักครับ ถ้าทำงานแล้วให้ความสำคัญกับงานเนาะ เรารีวิวผลงานเราด้วย ชมเราด้วยครับผม พรีเซนต์ตัวเองไปด้วยครับ เพื่อที่จะท่านผู้ชมที่กดมาชม YouTube ของเรา อยากเห็นผลงานของเรา เพื่อที่ท่านสนใจโคกหนองนา ให้คำปรึกษาหารือได้สบายๆ ครับ เรามีความสามารถในการออกแบบให้ด้วยครับผมเนาะ ออกแบบ แล้วก็ทั้งออกแบบทั้งขุดครับผมเนาะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับ กับทีมงานรถขุดน้องใหม่ แต่มืออาชีพครับ แล้วก็แฝงไปด้วยพลังหนุ่มครับผมเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ